นี่คือความอลังการของน้ำพริกบ้านพี่ศรีนะคะ พี่ๆเพื่อนๆ คนไหนที่มาที่ไม่ทันนะคะย่านี่คือน้ำพริก ผักนึ่งนะคะ ผักหวานนึ่ง ผักตุ๊ดนึ่งนะคะ นี่ค่ะพี่ๆเพื่อนๆ ผักชะอมนึ่ง นี่ชะอม อันนี้เห็ดนางฟ้าภูฐานนะคะ พี่ๆเพื่อนๆอุ้ยร้อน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 ยังร้อนอยู่เลยร้อน อันนี้มะเขือพวงนะคะ อันนี้มะเขือบ้านพี่ศรีปลูกเอง อันนี้กระเจี๊ยบยังพอหลงเหลือให้ดูนะคะ พี่ๆเพื่อนๆยังได้กินโอ้ย ว้ายร้อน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 นี่ค่ะ พี่ๆเพื่อนๆใครที่ทานข้าวไม่อร่อย ใครที่มีผู้สูงอายุนะคะ พี่ศรีขอตัวขับรถกลับบ้านก่อนนะครับ เดินทางให้ปลอดภัยนะคะ เสียของพี่ศรีนั่นนะเสียของพี่ศรีเลยทันทีเลยนะคะ พี่ๆเพื่อน นี่ค่ะ นี่ เป็นไงมั่งคะพี่ๆเพื่อนๆเป็นยังไงมั่ง ผักนึ่งวันนี้เป็นยังไงมั่ง ใครที่ทานข้าวไม่อร่อย กินข้าวไม่อร่อย มาดูผักนึ่งบ้านพี่ศรีวันนี้แล้วเอาไปทำกันนะคะ ผักหวานใหม่ๆ ผักตุ๊ด ต้องขอบคุณยายวาดขอบคุณย่าน้องคูณขอบคุณแม่น้อง นี่เราก็จะต้องมาขอบคุณกันเลยนะคะ นี่ค่ะ ขอบคุณแม่น้อง ขอบคุณย่าน้องคูณขอบคุณยายวาด ขอบคุณเจ๊พรนี่ค่ะ หน้าตาคนทำอาหารของจริงนะคะ พี่ๆเพื่อนๆแล้วก็ขอบคุณพ่อน่านเอา ขอบคุณพ่อน่านขอบคุณยายเล็กขอดูผักตุ๊ดหน่อยอ้าวเดี๋ยวให้ยายเล็กดูนะคะผักตุ๊ดขอบคุณคุณคำปอน ขอบคุณน้องรุ่ง แล้วก็อีกหลายหลายคนนะคะขอบคุณคุณอัด ที่มาเป็นคนแรกขอบคุณคุณบัวขอบคุณพี่ตาขอบคุณ น้องนิวนะคะขอบคุณอาจารย์แดงสุวิไลของพี่ศรีนะคะเป็นอาจารย์คนแรกของพี่ศรีจริงๆที่ทำให้พี่ศรีมีวันนี้ขอบคุณออปเปอร์ออปเปอร์ ออปเปอร์คือคุณนนท์ของพี่ศรีนะคะออปเปอร์ออปเปอร์ ออปเปอร์ love you love you <laughs> พี่ศรีบอกรักคนทุกคนแม้แต่ออปป้าออปป้านะคะออปป้าคือ คุณนนท์นะคะอาจารย์ภาษาอังกฤษของพี่ศรีนะคะแล้วก็คุณบัวนะคะขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมขอบคุณทุกกำลังใจนะคะเดี๋ยวจะเอาผักตุ๊ด นี่ค่ะจะเอาผักตุ๊ดให้ยายเล็กดูก่อนว่า เนาะเอามือเลยนะยายเล็กจ๋า นี่ค่ะผักตุ๊ด ผักตุ๊ดก็จะคล้ายๆใบจามจุรีนะคะโอ้ยโอ้ยร้อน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 เดี๋ยวหาจานมาใส่ก่อน คล้ายๆใบจามจุลีหรือใบช้ำฉานะคะ แต่ต้นไม่เหมือนกันแต่ใบเขาจะเหมือนกันนะคะ นี่ค่ะยายเล็กค่ะ เป็นแบบนี้นะคะเขาก็จะเป็นยอดแบบนี้ นี่เวลานี่เรานึ่งสุกแล้วนะคะ ก็จะเป็นยอดแบบนี้ นี่ค่ะ นี่คล้าย คล้ายๆใบช้ำฉาหรือว่าใบจามจุลีมากเลยนะคะ แต่ไม่ใช่นะคะ ใบจามจุลีจะเป็นขนนะคะ แต่ใบผักตุ๊ดนี่ จะเป็นใบเงาเลื่อมนะคะ จะไม่มีขนนะคะ แล้วก็ทานอร่อยด้วยพี่ๆเพื่อนๆ นี่ค่ะ ผักอะไรเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วพี่ๆเพื่อนๆ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม ขอบคุณทุกกำลังใจ ไม่รู้จะกินอันไหนก่อนนะคะ พี่ๆเพื่อนๆ <laughs> สวยสวยสวยน้ำพริก นี่นี่นี่กระเจี๊ยบเรากระเจี๊ยบของเรา พี่ๆเพื่อนๆกระเจี๊ยบจิ้มน้ำพริกมาแล้ว อร่อยจริงๆ นี่ค่ะพี่เพื่อนๆใครที่อยากกินผักนึ่งแบบพี่ศรีมาเลยนะคะ มาบ้านพี่ศรีเราจะได้กินผักนึ่งอร่อยอร่อยแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ แล้วเจอกันใหม่นะคะ ได้กินผักนึ่งอร่อย